แบตหมดมันชาร์จไม่ค่อยเข้าอีมัม อีสัตว์นักสลายป้ายสีโอนด้วยโอนด้วยอีสัตว์ อะไรนะหมื่นห้าหมื่นห้าดอกทองอีสัตว์นี่ สลายป้ายสีเก่ง เล่นยับเล่นยับอีดอกทอง ไอ้กินข้าวทุกคน บริษัทแบตหมด แบตหมดโลกโอมาซื้อ ส้มตำมากินด้วย มันถ้าต้องเดินด้วยท้องนี่มัมสาวสืบ อีควาย มาต่อมาต่อกูนี่ กับพวกมึง สองวันนี้เฮียสองวันกูยุ่งไปทำเอกสารอยู่มั้งกูไม่ได้เล่นกับพวกมึง อีสาวนี่สลายป้าสีกูมัมถ้ามึงตรวจตอนนี้มึงจะเจออะไร เจอแต่กัญชาที่สั่งกัญชาอีสัตว์ อีควาย ว่ากูไปเสพมาอีควายเอ้ย พูดแม่งแต่ละอย่างหลักฐานไม่มี มัมเดี๋ยวกูโพสอะไรให้ดูอีสัตว์ อีห่าหลักเขาไม่กระจอกสัตว์อย่างมึงอะถ้ากูมึงเห็นเนี่ยมึงก็ต้องรู้อะไรเฮีย คนที่เขามีอยู่แถบนั้นเขาจะรู้ มัม มัมสาวสืบ กูไม่กระจอกเหมือนมึงอีกะลี แกะ เอา อะไรวะปลาทูไปไหนเนี่ยเอาแต่ นี่ให้ <laughs> อะไรไออยากกินส้มตำ อีควาย แม่งอีหาลากนี่ ใส่ร้ายป้ายสีเก่งมาก มาต่อต่ออีแมม กูแดกข้าวก่อนนะไอโทรศัพท์เครื่องนี้ ถ้าไลฟ์แล้วมันจะสะดุดเนี่ยถ้าเปิดแค่เสียงมันไม่สะดุดแต่ถ้าเป็นไลฟ์ของไอ อ่าต่อตามเนี่ยมันจะสะดุด มึง กูกินข้าวไปด้วยเดี๋ยวกูไปต่ออีกเครื่องนึงให้มึง ตอนนี้ ไลฟ์นี้ก่อนมึง มาคอมเมนต์ด้วยอีดอกทอง อีมัมสาวซื้อ อีสับ มึงจะไปไหนนี่กลุ่มแกงมึง โผล่หัวเลยนะมึง เป็นใคร โอ้เขาตำจืดทุกคน จริงๆมันต้องเผ็ดกว่านี้ จืด จืดปากมามามาแล้ว อีสัตว์ กูเนี่ยกูว่าหาอยู่ว่าเป็นใครจะส่งมึงกูว่าละ อีสัตว์ แก๊งมึงไปไม่เยอะอีมัม มิจฉาชีพอย่างแก๊งมึงเนี่ยไปไม่เยอะไปไม่ ไปไม่ไกลอย่ากลัว อยู่คุยแค่นี้นี่ดอกทอง แบกข้าวได้แก่ วิ่งตะลอนตะลอนทำแต่เรื่องชั่วๆ นาราทุกคน ฝ่ายกับผู้อีสมเจตมันเป็นใครอีมัมสาวสืบ เล่นกับใครอีดักลิงเนี่ย มันมึงเล่นอีดักลิงวะเออแต่ว่านิสัยใจคอพวกมึงก็อย่างนี้เนาะ ไม่แปลกใจที่ว่าทำไมพวกมึง ปั่นผู้คนตีกันปั่นผู้คนค้าความดีพวกมึง มีคดีความ สวิงนี่เฮียหาแดกดีๆมัม อีควาย อีใหม่ชาละวันอยู่เฉยๆไปเล่น มันมาจากไหนอยู่เฉยๆไปเล่นอ่ะ แม่เด็กแม่เด็กหญิงชมพู่มาก่อนอีแก่จะปาหนุ่ยเดรัจฉานมันเล่นอยู่ เล่นกับป้ายานเนี่ย เฮียไปไปมามาอีสัตว์ อีควาย กูว่าลักษณะการเล่นของพวกมึงไอ้เฮีย ปั่น อะไรนะปั่นหาแดกอะพวกมึงดูลักษณะเรา เงินกองกลางเนี่ยพวกหาเงินกองกลางกัน โอ้หาแดกดีๆมึง นี่พวกวางแผน อีมัม ถ้ามึงจะได้นะ กูเห็นมึงข่มขู่ ที่เราเล่นเล่นกันใครที่เคยมีที่โดนเล่นกับอีอีมัมสาวสืบ แล้วว่าจะโดนคดีกันน่ะ นะ แล้วมันข่มขู่แบบนี้ ได้ยิน พวกไอ้ปะพวกไอ้ป่าเดือนฉันว่าใครวะหลายๆคนเขาคุยฟัง อีสัตว์นี่ชอบไปข่มขู่ ด้านกฎหมายกับคนอื่นเขาข่มขู่มีเส้นสาย มีควาย ถ้าพวกมึงไม่ออก แบบเจ้าหน้าที่นะ มันมันไม่ให้กะหรี่เฮีย ไอ้เราข้าราชการเขาเชื่อมึงได้ไงมันก็ต้องมีตัว ที่เอ่อ หลักๆอยู่แหละ เดี๋ยวที่นี่เนี่ย พวกมึงเนี่ย ถ้าอีใหม่ชาละวัน อีสันตีน เปิดตัวออกมาเนี่ย พวก กลุ่มแก๊งมือเกมอ่ะอีมัม บอกพวกมึงไม่มีอาชีพหากินนะมึง เข้ามาแล้วหลอกลวงต้มตุ๋นเอออย่างพวกกูเข้ามายังเสียเงินได้อีมัม เข้ามาถูกหลอกเงี้ย แต่พวกมึงมายังไง มาแต่ใช้ ระบบที่ กู ที่พวกมึงไปกระทำอ่ะคือหลอกผู้คนอ่ะ หลอกผู้คนหาแดกอ่ะ โอ้ยเหี้ยถ้ากูรู้มึงตอนแรกนะกูเล่นมึงยับแล้ว ไม่ใช่สิ่งพวกนี้พวกไม่ยงไม่ย้อยหรือว่าใครที่มีเมื่อก่อนมีประวัติกับพวกมึงกับมึงเนี่ย จะไม่โดนสิ่งพวกนี้อยู่ควาย โอ้ยเหี้ย ถ้าเป็น ระบบมึงนี่ควาย ต้อนเหยื่อแล้วมึง ต้อนเหยื่อเขาเราแล้วอีกดอก หาความกูนี่มัมตบหัวที่มึงเหี้ย ปั่นคนนั้นคนนี้เขาเล่นกัน ปั่นคนนั้นผู้คนตีกันเหี้ย มึงมันกี่ตัววะตาล ไม่น่า พวกมึงถึงบอกว่าอืมคราวนี้ไม่รอดคราวนี้ไม่รอดนะ ปล่อยเลย ถ้าระบบศาล หรือระบบข้าราชการยังต้องเป็นเครื่องมือให้โจร กลุ่มแก๊งโจรอย่างพวกมึงประชาชนอยู่ไม่ได้มึง อีมัม นักแอบอ้าง เอาให้ได้มัม ถ้าเอาจริง ถ้าพวกมึงเอาเล่นได้นะคนอื่นก็โดนแล้วไอ้เหี้ย นี่ถ้ากูแม่ง รู้ว่าพวกมึงจะทำชั่วดีมัมแบบนี้นะ ไม่ได้ ไม่ได้อยากกลัว กูนี่ไม่ใช่เหยื่อพวกมึงเลย อีควาย มึงดูกูดีกว่ามัม ตอนนี้กูไม่ทำหรอกเชื่อกูดิทำอะไรพวกมึงได้หรอกมึงจงเชื่อสิ่งนั้น แล้วมึงในควาย บอกจะโอนหมื่นห้ากูในชาติที่แล้วมึงไปโรงพยาบาลก่อนมึงลงไปโรงพยาบาลก่อน ตอนนี้ถ้ามึงจะเจอมึงจะเจอสารกัญชา มีอยู่แต่สารอื่นมึงไม่มีอ่ะ กัญชาห้ามขายแล้วใช่ไหม แต่ขโมยเสพคงมีอ่ะ กูไม่มีอะไรเยอะกว่านี้อีหาว่ามึง ขอหมื่นห้ามัมสองสืบ อีควาย ชั่วจริงนะมึง นักใส่ร้ายป้ายสี ใส่แม่ทุกวัน ถามกูด้วย มีหน้ามาถามกูว่า มึงเป็นอะไรอ่ะ กับเอ่อ กับใหม่ชลวัน ไอ้สัตว์ มึงเป็นอะไรกับอีใหม่อย่างเงี้ย ไม่เป็นอะไรกันหรอก มิจฉาชีพไอ้เหี้ย ไม่น่าหรอกมึง กลุ่มแก๊งพวกมึงถึงได้มั่นใจหนักหนา คราวนี้กูเล่นได้เป็นขี้มึง จริงพวกมึงมาดูกันนะต้องพวกมึงจะเล่นยังไงมัม มึงหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชนผู้คน เอาระบบเลยอย่างขนาดนั้นมาเล่น ไม่รอดหรอกมึง ผู้ทรงภูมิ ที่ไหนได้เป็นโจร โจรหลายหน้าเหลี่ยมจัด หาว่ากูมโน มโนเฮียอะไรมึง ประวัติของพวกมึงอยู่กับการต้มตุ๋นหลอกลวงผู้ชน นั่งรถไประวังตำรวจจับนะคะไอ้ควาย เรื่องการข่มขู่ของมึง เขาเล่ากันว่ามึงชอบไปข่มขู่ ชอบเอาระบบข้าราชการชอบเอาระบบกฎหมายไปข่มขู่ผู้คน เข้าไปข่มขู่ผู้คนวิ่งข่มขู่ผู้คนนี่เหรออีมัม มึงทำอย่างนี้ไอ้ควาย มึง กูเคยเห็นมึงแล้วเห็นหน้าตาจริงๆของมึงแล้วงั้น รูปที่อยู่หน้าร้านกูเนี่ยคือเป็นรูปวันเดียวกันที่กู กินข้าวกับมึงมึง นี่เหรอหม่อมราชวงศ์หลวง พิสัตว์ไม่ใช่แล้ว มีนักต้มตุ๋น แม่ก่อนจะสืบคนอื่นนะอีดักอีมัมก่อนมึงจะสืบคนอื่นอีควาย เดี๋ยวกูคุยอะไรให้มึงฟัง แล้วมึงก็หาว่ากูโกหกอีกอะ ทั้งที่กูพูดเรื่องจริงมึงก็บอกกูโกหก สัตว์เลยให้หามึงก็ไม่หากัน แล้วไม่ยัดเยียดให้กูเป็นนู่นเป็นนี่อีสัตว์ อีอีมัมถ้ากูเนี่ย กัญชานะมีมั่งอีเหี้ยจานอื่นมึงไม่เจออะมีแต่ขี้กูอะ อีควาย <laughs> อีเวนต์อะไรเลย นักใส่ลายป้ายสิ ระวังตำรวจจับนะเจ้าที่กู จับอะไรมึงก่อนอีมัม กะหรี่แอบอ้างว่าสูง โดนนะมัมไม่ใช่มึงไม่โดนนะโดนไอ้เหี้ย ก่อน ใส่ร้ายไปก็ใส่อยู่นะเล่น ยัดข้อหาให้ผู้คน ร่วมรวมเอ่อร่วมเอ่ออะไรนะ ร่วมกัน สร้างหลักฐานฐานเท็จใส่คดีคนอื่น หมายแทงข้างหลังสิ้นเนี่ย มันอยู่ไหนก่อนอีควาย หมายไม่ถูกประทับคำร้องแต่ถูกส่งเข้าไปในเรือนจำมันไม่ใช่นะมึง กูอยากเห็นระบบของพวกมึงคือใครวะ ข่มขู่ตำรวจ ถ้าไม่ไปจับ จะแจ้งความตำรวจอีเพียคดีหมิ่นประมาท ทำไมไม่จับพวกมึง ตำรวจทำไมไม่จับพวกมึงพวกมันเป็นมิจฉาชีพอีส้นตีน ทำชีวิตคนอื่นเขาพัง <coughs> แล้วแม่งเวลาพวกมึงคอมเมนต์ แอบอ้างอวดอ้าง <coughs> รู้จักนู่นรู้จักนี่ ในช่องของพวกมึง พวกกันเหนอพวกอะไรเนี่ยวิ่งแม่งอยู่นั่นในนั้นพวกกล้อง กูเล่นกับพวกมึงมาก่อนนี่มัน อีควาย อ่ะ ไม่รู้จะแผนไหน คราวนี้ไม่รอดอ่ะทุกคนประชาชนทุกคน ระบบข้าราชการ เมื่อมาฟังแล้วอ่ะ ฟังด้วยเราประชาชน ตาดำๆจะโดนอะไรโดนยัดข้อหาดิ โดนร่วมกระทำดิ โดนมิจฉาชีพทำสิ่งพวกนี้เดี๋ย กูไม่ได้กลัวพวกมึงเลย หิวข้าวทุกคน กินข้าวหมดหนึ่งกระสอบ เหมือนเดิม ส้มตำปลาทู ไข่เจียว ลูกลิสาก็สปาเกตตี้กับ พิซซ่า ไม่กินอาหารไทยเลย แป๊บนึงอยู่ในไลฟ์แบบนี้ก่อนนะทุกคน แบตอีกอันนึงมันหมด เอาเพิ่มเติมไหมคะลูก โอเค พวกมึงจะมาแผนไหนอีกมั้ง สาวสืบ เล่นได้แต่กูนี่แหละเล่นคนอื่นก็เล่นไม่ได้อีสัตว์สิมึงนี่สี่ห้าปีในคดีความอีมัมสาวสืบ วิ่งตลอนตลอน อวดกฎหมายอวดด้านกฎหมายข่มขู่ชาวบ้านเขาไปทั่วอีดอกทองมึงนี่สุดนะอีมัม ข่มขู่คนอื่นเขาด้วยกฎหมายไม่พอหลังบ้านเลย สกัดนู่นสกัดนี่เต็มไปหมดอีดอก เอาไปข่มขู่ผู้คนเต็มไปหมด หลังบ้านหาผัวชาวบ้านเขาเมียชาวบ้านเขาสืบข้อมูลนู่นนี่นั่นมึงเหรอเข้าข่ายละเมิดเลยสัตว์ อีควาย แอบอ้างแล้วแบบชั้นสูงไม่พอสลายป้ายสีเขาอีก มึงไม่เสพมามึงไม่เสพมาอีควาย รู้ดีมาก กูไม่ใช่มึงอีมัม มึงขโมยกินเหล้ามึงขโมยกินเหล้าเข้าภาษามึงขโมยกินเหล้ามึงขโมยกินเหล้าขโมยกินเหล้าพ่องอีดอกทองขโมยกินเหล้าไหนมึง หาว่ากูเข้าพรรษากินเหล้าอีก อีเหี้ย หาว่ากูไม่ใช่พวกมึงที่ต้องขโมยทำอีเหี้ยถ้ากูทำอะไรกูทำ มึงจะเจอแค่สารกัญชาในตัวกู หมื่นห้าอีมัมเดี๋ยวกูไปตรวจให้เร็วๆกูยังไม่มีเงินอยู่ หาเงินจากมึงเนี่ยจากพวกมึงเนี่ย อีเวน แจ้งกูรู้นะรู้จักอีเหี้ยระวังนะออกไปตำรวจจับ รู้จักขี้กูให้กู ถ้ากูบอกว่ากูไม่ออกจากบ้านมันไม่ออกจากบ้านเลยอีกนะอีควายเนี่ย คนที่โดนพวกมึงเล่นเมื่อก่อนเนี่ยต่างอะไรกับกู อีสัตว์ แล้วมึงเขาไม่รู้ไงว่าพวกมึงเป็นใครแต่กูรู้ไงอีมัม พวกนั้นคนที่เล่นกับมึงมาก่อนเนี่ยไม่รู้ไงว่ามึงเป็นใครมึงทำอะไร แต่มึงมาเล่นกับกูเนี่ยกูเคยนั่งแดกข้าวกับพวกมึงมาก่อน อีห่าล่าง มามึงว่าแม่นอีสัตว์